สวัสดีค่ะ ไม่สูงค่ะกูก็มื้อใน มื้อในเฮาก็เตมาเลตีสะพานแม่ข่าอันที่เปิ้นเฮ็ดใหม่เนี่ยค่ะเนาะสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แม่ก็พาน้องบอลมานะคะ ที่สะพานแม่ข่าที่เขากำลังปรับปรุงใหม่เนี่ยนะคะตอนนี้แม่ก็อยู่ที่นี่แล้วนะคะทุกคนเราก็จะเดินไปดูนะคะ ว่ามันจะ น่าเรือนขนาดไหนอย่างเงี้ยนะคะว่าเขาทำไปถึงขนาดไหนแล้วอย่างเงี้ยนะคะทุกคนข้างๆนี้ก็คือ เขาทำ คือแบบน่าสะอาดนะคะทุกคนสะอาดและน่าเรือนมากๆทางข้างๆนี้ก็จะเป็นปลูกต้นไม้อย่างเงี้ยนะคะทุกคน ก็ลองเดินดูไปสู่ข้างหน้านะคะ ว้าวตอนนี้ตอนเช้า ทุกคน รอบๆนี้ถ้าเป็น ฝั่งโน้นนะคะจะมีต้นมะละกอแล้วก็มีต้น ต้นไม้ แต่ว่าเขาจะเอาผักหรือว่าเอาพืชอะไรต่างๆมาปลูกนะคะทุกคน ก็หาทางเข้ามันก็ยากอยู่นิดนึงนะคะทุกคนซึ่ง เราไม่ค่อยคุ้นเส้นนี้นะคะ อ๋อ ความจริงเราไปเข้าตรงนู้นก็ได้นี่นะวอน น้องวอนอยู่ตรงไหนของแม่นี่ไม่เห็นเลย เดินไปเรื่อยๆนะคะทุกคนว้าว คือ เช้านี้บรรยากาศดีนะคะ แล้วก็ เหมือนฝนจะตกแต่ไม่ตกนะคะ ตอนนี้ก็แปดโมงกว่าละ ขนาดแปดโมงกว่าบรรยากาศก็ขนาดนี้อยู่นะคะ นั่นนะคะทุกคนที่เขาทำไว้นะคะ ซึ่งสวยงามและสะอาดมาก นะคะทุกคน <laughs> อันนี้ตามคลองนะคะจะมีผักไผ่ สะระแหน่นะคะ ใบหัวละพาโอ้โห น้องวันเลินนำไปข้างหน้าแล้วนะคะทุกคน วันนี้เรามานี่ ดีมากๆเพราะว่า ว้าว ใครอยากนั่งเรือก็ได้นะคะทุกคน นั่งเรือก็ได้นะ เนี่ยคือซึ่งมันดีมากๆอะค่ะทุกคน มีหลอกทันตะวันนวันครับ อันนี้มีอะไรบ้างครับลูก อันนี้หลอกอะไรเอ่ย
ทานตะวัน
อ่ะหลอกทานตะวันแล้วก็มีถั่วผักยาวว้าวตรงนี้คือ แบบว่าเขาปลูกผักริมคลองนี้นะคะทุกคน ผักเยอะมากใบหัวละพา นี่นะคะ ว้าว นี่ผักนี่สวยมากๆ ว้าว นี่นะคะ แล้วก็จะเดินไปอีกนิดนึงนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ ขับรถริมคลองก็ได้นะคะทุกคน แต่ว่าถ้าขับก็ต้องระมัดระวังนะคะ เดี๋ยวตกคลองนั่นเอง ซึ่งถ้าเป็นคนไม่ขับนี่อาจจะตกลงไปก็ได้นะคะ เราไม่คุ้นอย่างเงี้ย แล้วก็ไปเจอสะพานที่เขาถ่ายรูปกันแล้วนะคะ นี่ คุณแม่ก็มาถึงที่สะพานที่เขาถ่ายรูปแล้วนะคะทุกคน ว้าว จะให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะคะ ฝั่งนู้นหรือทางฝั่งนี้ นี่นะคะทุกคน คือน่าเลินมากๆ ฝั่งนี้ก็สวย แล้วก็ซึ่งฝั่งข้างนี้ นี่ ทางนี้ก็สวยนะคะ แม่ก็จะเดินกลับไปอีกข้างนึงนะคะ ที่เราเดินมาข้างนู้น นี่เราก็จะเดินกลับ น้องวอน น้องวอนยังอยู่ฝั่งนู้นอยู่เลย ชอบแมวมากนะคะ ให้นางเล่นกับแมวไปก่อนนะคะทุกคน นี่ตรงสะพานข้างหลังเนี่ย จุดเช็คอินหรือว่าถ่ายรูปนะคะทุกคน น้องวอนนะคะ <laughs> เดินอยู่คนละฝั่งของกับแม่ ซึ่งมาเจอแม่ของเพื่อนที่โรงเรียนนะคะ อาจจะไปหาเพื่อนละ นางกำลังหาอยู่นะคะ น้องวอน แม่ต้น แม่ต้นกล้าว่าไงนะ ให้เดินไปถึงไหนนะ ฮะ สุด
เข้าไปลึก
เดินเข้าไปข้างในอีกเหรอ
ไม่รู้
จะไปหาอยู่เหรอ โอเค